ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของ AA นะครับ วันนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง วันนี้ จะมาถ่าย vlog นะครับ ให้ทุกคนมาดูว่าวันวัน A ทำอะไรบ้าง vlog ครั้งนี้ก็ต่างจากทุกๆครั้งนะครับ เพราะว่าทางพี่ๆเขาให้โจทย์มานะครับว่าให้ vlog ครั้งนี้เกี่ยวกับ New Year Resolution ก็เดี๋ยวใน vlog ครั้งนี้ก็จะเดินเล่นไปมา แล้วก็พูดถึง New Year Resolution ไปด้วยนะครับว่า ปีนี้รู้สึกไงกับตัวเอง มีอะไรประทับใจบ้าง เพราะว่าวันเนี้ยที่ถ่าย vlog นี้อยู่นะครับ คือวันที่ 14 December นะครับ ก็ ใกล้จะจบปีใหม่แล้ว ก็ เดี๋ยวจะมาพูดถึงว่าในปีนี้แบบรู้สึกไงกับตัวเองบ้าง ประทับใจอะไรบ้าง ว่ามีอะไรที่อยากทำในปีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าใน vlog ครั้งนี้จะเป็นไงบ้างแล้ว AA ทำอะไรบ้างนะครับ ก็กำลังเดินทางไปสยามนะครับ
ครับผม
พี่ภูอยู่ในรถแล้วนะครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคนผูกที่รองเท้าอยู่ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สยามเลยดีกว่า ถึงร้านอาหารชื่อว่าโคโกโรแล้วนะครับ มากิน อาหารญี่ปุ่นมันเรียกว่าอะไรนะหมู
หมูทอด
หมูทอดใช่ไหมก็ในการกินหมูทอดเราก็ต้องบดอันนี้นะฮะ
ผมไม่ต้องบดครับผมไม่ได้กินแบบคุณ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่สวน ที่อยู่ในสยามนะครับ อากาศค่อนข้างดีเลย เราก็มาเดินเล่นในสวน นี่ ก็ vlog ครั้งนี้นะครับ มีโจทย์มาจากพี่ๆว่าให้พูดถึง New Year Resolution ว่า ตัวเองได้ทำอะไรมาในปีนี้บ้างนะครับแล้วก็ปีหน้าอยากทำอะไรบ้าง ก็ เดี๋ยวมาพูดถึงตอนนี้เลย ก็ ปีนี้นะครับ ก็สนุกดีเพราะว่า เป็น ปีที่ train ค่อนข้างหนัก ก็ เป็นปีหนึ่งที่ ค่อนข้าง เวลาน้อย
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ค่อยมีเวลาว่างแต่วันนี้
ครับ
นานๆทีก็จะว่างก็คือวันนี้แหละที่นานที
ใช่ วันนี้ว่างเพราะว่าเขาเปลี่ยนจาก ซ้อมวันนี้กลายเป็นซ้อมวันจันทร์แทนนะครับเลยวันนี้ก็ว่างเลยมาสยาม ถือโอกาสมาสยาม ก็ ช่วงนี้ก็คือมาสยามค่อนข้างบ่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า showcase ส่วนมากเราก็จัดที่สยาม
ครับ
สยามพิฆเนศครับชั้นบน
สยามพิฆเนศตรงสยามสแควร์วัน
แล้วก็
เดินแบบด้วย
เดินแบบก็เดินที่นี่ครับ
เดินแบบที่สยามพารากอน
กับสยามเตอร์
กับสยามเซ็นเตอร์ ครับ ก็
เฮ้ยเตอร์
สนุกดี
เรากำลังมาดูว่าเราจะขี่ได้หรือเปล่า เราขี่ไงอ่ะ
ไม่รู้อะ พวกเราก็อยู่ Lido Connect
ครับกำลังหาที่ถ่ายรูป
ครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ เมนูแรกมาแล้วนะครับ
จานแรกมาแล้วนะครับที่เราสั่งไปทั้งหมด2จาน จานแรกมาแล้วครับ
ครับอันนี้คือเมนูที่2นะครับ เป็นโมจิ ใส มาชิมกันนะครับ นี่คือ โมจิใสหรือเปล่าเยลลี่
ครั้งแรกก็โอเคนะคือแบบเห็นมานานแล้วเห็นหลายคนชอบกินแต่ไม่เคยกินเลยพอนึกว่าแบบมันใสๆมันดูแบบไม่มีรสชาติ
เป็นเยลลี่ พอมันใส่น้ำตาลอันนี้เข้าไปแล้วก็ใส่มะม่วงกับข้าวอันนี้คือข้าวหรือเปล่า
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง <laughs> พอใส่มะม่วงกับน้ำแข็งเข้าไปมันก็มีรสชาติขึ้นมานะจากเป็นเยลลี่ใสๆปกติ นี่นะครับตู้ sculpture ของพี่พีพี
นี่เราก็ถึงตู้ sculpture แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตู้ sculpture แล้วครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แบบจะลองถ่ายแต่ผมก็
ใช่แล้วครับ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงสวนจุฬา100 ปีแล้วนะตอนนี้อากาศค่อนข้างดีสำหรับเวลานี้นะก็อากาศ ปานกลางอากาศพอดีแล้วกัน ดู
100 ปีจุฬานะครับเมื่อกี้ก็เดินเล่นเมย์ก็ได้รูปแล้ว รูปวันนี้ก็สวยมากเพราะเหมือนแบบ
ครับ
ก้อนเมฆสวยก็เลยแบบทำให้ขอถ่ายรูป
บรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ มะกอกน้ำฮอกพลัม อันนี้คือต้นมะกอกน้ำนะฮะ ตอนแรกๆมองผ่านนึกว่างู เหมือนหรือเปล่าเหมือนอยู่นะ ครับตอนนี้เวลาประมาณ5 โมง กว่าก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยดีกว่า
บ๊ายบาย
ก็ตอนนี้เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็เมื่อกี้ไปสยามมาใช่ไหมครับก็คือจริงๆเราก็ไม่ได้ plan ว่าจะไปสยามนะครับแต่ว่าเขาขอส่ง vlog ภายในพรุ่งนี้แล้วคือว่าวันนี้เขา cancel การซ้อมเราไปใช่ไหมเลยเราไม่มีคอนเทนต์ถ่าย vlog เลยก็ว่างเพราะว่าเขา cancel การซ้อมเราไปใช่ไหมเลยเราก็ใช้โอกาสนี้ไปเดินเล่นสยามไปถ่าย vlog นะครับเพื่อมีคอนเทนต์ vlog สักนิดหนึ่งสำหรับ vlog วันนี้น่าจะจบแค่นี้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรพูดแล้วก็ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วนอนแล้วเดี๋ยวเจอกันใน vlog ครั้งต่อไปนะครับบ๊ายบาย